นะครับยังมีเวลาเหลืออยู่เชื่อว่าเรื่องนี้ถ้าบอกคุณผู้ชมไปหลายๆคนหูผึ่งแน่นอน Digital Wallet
นั่นไงรอกันอีกแล้วใช่
แจกเงินหนึ่งหมื่นรอกันอยู่หลายคนบอกว่าไม่พูดไม่ได้ฮะต้องบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องที่คนไทยก็รออยู่ล่าสุดครับรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคุณพิชัยชุนหวชิระนะครับเปิดเผยเรื่องของ Digital Wallet เฟสสามบอกแล้วท่านนายกก็บอกเองมาแน่
มาแน่นอน
มาแน่นอนครับยังไงก็มาแน่นอนนะครับตอนนี้เนี่ยอยู่ในระหว่างการทบทวนระบบเพื่อให้ใช้งานได้แบบเป๊ะเป๊ะเป๊ะว่าอย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการแจกครั้งนี้จะแจกเป็นดิจิทัลนั่นเองครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ท่านก็บอกว่าถ้าหากระบบเนี่ยมีความชัดเจนแล้วก็จะเร่งประชุมคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจเพื่อกำหนดแนวทางการดำเนินงานต่อไปนั่นเองนะคะโดยการประชุมคณะกรรมการครั้งต่อไปที่จะถึงนี้เนี่ยจะทำให้เราได้ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับวิธีการจ่ายเงินกลุ่มเป้าหมายในเฟสต่อไป
ครับ อืม ครับ อืม
นะแล้วก็แนวทางการดำเนินงานอื่นๆนะคะอย่างไรก็ตามขณะนี้ระบบยังไม่สมบูรณ์เต็มรูปแบบ
อืม
แต่การโอนเงินดิจิทัลเข้าสู่กระเป๋าเงินดิจิทัลเนี่ยเพื่อให้ประชาชนสามารถนำไปซื้อสินค้าได้เนี่ยอย่างที่บอกว่าจำเป็นที่จะต้องมีระบบที่เชื่อมโยงกับธนาคารต่างๆได้ซึ่งธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยก็ยืนยันค่ะว่าสามารถพัฒนาระบบเพื่อดำเนินการจ่ายเงินได้ทันได้ทันตามกำหนดแน่นอนนะคะอย่างที่บอกว่ารอ
อืม
หน่อยมาแน่
ครับ มาแน่นอนนะครับและที่สำคัญคือใครที่กำลังรออยู่นะครับโดยท่านพิชัยชุนหวชิระก็ระบุว่าควรที่จะแจกเป็นดิจิทัลด้วยนะครับแล้วก็มีความเห็นของสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวกับการใช้สกุลเงินดิจิทัลซึ่งเรื่องนี้ครับมองว่าเงินดิจิทัลและเงินสดเนี่ยมีมูลค่าเท่าเทียมกันสามารถซื้อสินค้าได้เช่นเดียวกันนี่นะครับแล้วก็บอกต่ออีกว่ารัฐบาลครับจะนำความเห็นจากทุกฝ่ายเนี่ยมาพิจารณาเพื่อให้การดำเนินโครงการเนี่ยเป็นไปอย่างรอบคอบนะฮะแล้วก็เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้โอ้โหข่าวดีอีกแล้วบอกต่อไปเลยเฟสสามดำเนินการเสร็จสิ้นอาจจะมีการพิจารณาอีกครั้งว่าจะมีการดำเนินโครงการเฟสสี่ต่ออีกหรือไม่
ใช่ค่ะ อ่าก็อย่างที่บอกเลยว่า
โอ้ มาเป็นระลอกระลอกเลย
เฟสหนึ่งเฟสสองเนี่ยใครแบบกลุ่มกลุ่มผู้สูงอายุ
อืม อ่ากลุ่มเฟสหนึ่งก็คือใช่เฟสสองนี่ผู้สูงอายุหกสิบปี
ใช่ แล้วก็ใช้เป็นเงินสด
อืม
อ่าเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเพราะอย่างที่บอกว่าผู้สูงอายุแล้วเขาก็ต้องต้องเป็นเงินสดแหละไม่ได้ใช้โทรศัพท์เหมือนกลุ่มใหม่ๆแล้วนะคะแต่เฟสสามและเฟสสี่ที่จะมีต่อไปนี้
ต้องใช้ อืม ครับ ครับ
แน่นอนค่ะอาจจะมาเป็นเงินดิจิทัล
นี่นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามใน
นะ
Better Future นี่แหละนะครับเกาะติดเรื่องราวที่พี่น้องประชาชนควรรู้และพี่น้องประชาชนต้องรู้ด้วยนะครับเพื่อชีวิตและก็ความเป็นอยู่ของพี่น้องคนไทยให้ดีขึ้นนั่นเองนะครับอย่างที่ย้ำกันว่านายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรบอกเลยว่ามาแน่นอนเฟสสามหลายๆคนก็รออยู่นะครับติดตามในรายการของเรา
ใช่ค่ะเดี๋ยวก็จะเอามา พูดคุยให้คุณผู้ชมฟังเป็นระยะระยะนั่นเองค่ะ
อืม ครับ